สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Think TV นะครับผมในวันนี้กลับมาพบกับพี่หมีอีกแล้วในเกม Toilet Tower Defense นะครับสำหรับวันนี้นะครับลองเอาตัว Shield Camera Man นี้ไปลงในความยากระดับ Nightmare นะครับด่าน 600 นะ ตัวใหม่นี้ก็ขึ้นชื่อว่ามันโหดแล้วก็ขี้โกงพอสมควรนะฮะ <laughs> เพราะว่า มันไม่หลับนะครับ มันไม่ stun แล้วก็มันสามารถสะท้อน damage ของเจ้าพวกหัวส้มที่โจมตีใส่เราได้นะครับ พี่หมีไม่รู้ว่ามันจะผ่านป่ะนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปลงด่าน Nightmare โดยที่เราไม่ใช้ตัวแดงกันนะครับ เป็นไง ไปดูเลยไอ้ยี่ Nightmare ไปเลย มา เดี๋ยวเราวางตัวเงินตรงนี้ก่อนนะฮะหนึ่งตัว ตัวเงินนี้สามารถ ทำให้เจ้าพวกหัวส้วมชะงักได้นะครับ เพราะว่ามันจะหันมาตีตัวเงินของเรานะครับ มันก็ ถ่วงเวลาให้เราได้นิดนึงนะ พี่หมีจะลองวางเป็นแนวยาวแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวที่2เอา ห่างๆหน่อยดีกว่าจะได้มีระยะโจมตีหน่อยนะ เฮ้ยพวกนี้มาแล้วอะ มันจะทันไหมอะตังขึ้นทันไหมวะเดี๋ยวพี่หมีขอวางตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะหนึ่งตัว ทันไหม พอดี จึงไม่ทันว่ะเฮ้ย วางปั๊บอีได้อยู่ หลุดไป2ตัวนะฮะไม่เป็นไร มันไม่ทำให้ฐานเราระเบิดนะ แต่ว่ามาเป็นพวงงี้นะฮะ น่าจะไม่ทันแล้วนะ เดี๋ยวขออัพเป็นเลเวล2ก่อนนะครับเวล2แล้วก็โหดขึ้นมาหน่อยนะเฮ้ยมาแล้ว ตีมันเฮ้ย บับเข้าให้อี อุ้ยตังครบตังครบ วางตัวที่4แล้วก็ตัวที่5ตรงนี้ นี่ ตอนนี้เริ่มตึง <laughs> เพราะว่ามันมาแบบทีๆเลยนะฮะ โหมด Nightmare นี่ศัตรูออกมาเยอะมากๆ เดี๋ยวรออัพเลเวล3เลยดีกว่าไอ้3แล้ว ชิวๆเลยทีนี้ เดี๋ยว wave 7 wave 8เจ้าตัวโหดๆจะเริ่มออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง พี่หมีว่าพี่หมีอัพเป็นเวลตันเลยดีกว่านะครับ เจ้าตัวไก่งวง แล้วเราค่อยมาอัพตัวเงินเนาะ ไอ้ ตัวเงิน นี่เป็นไง มันจะหยุดชะงักนะฮะ หันมาตีเจ้าตัวนี้ ตีอีกดิ ตีอีกดิ จะรีบไปไหน ตีอีก เฮ้ย มาแล้ว เจ้าจานเลื่อยโจมตีมัน ปับปับนี่ ตาย อัพตัวเงินให้ตันให้หมดเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ นอนรับตังอย่างเดียวนะฮะ อุ้ย โดนชนหลับไปแล้วหนึ่งที จะได้ตังถึง 3,500 ไหมเนี่ย จะอัพโอ้ไม่ถึงนะฮะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตัวเครื่องบินบินเร็ว ตีมัน ปับ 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 ทันไหม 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 ไม่ทันนะฮะ ตัวเครื่องบินหลุด ไม่เป็นไร ไม่ถึงกับตายนะฮะ ไม่ถึงกับแพ้ ได้อยู่ เฮ้ย ตันแล้ว โอ้โห ทีนี้แหละ หวดรัวๆแล้วอัพตัวเงินเพลินไปหน่อยนะฮะ ลืมเลยว่ายังอัพตัวนี้ไม่ตันนะฮะ อุ้ยโหโอ้โห Toilet City ของเราเลือดเหลือ 80 เกือบตาย อ่ะตอนนี้ตัวเงินอีกตัวหนึ่งยังไม่ตันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่หมีวางหุ่นยนต์ตรงนี้1ตัวนะวางเพื่อมาชะลอการเดินของเจ้าพวกหัวส้วมพวกนี้นะฮะทำให้มันเดินช้าลงได้นะนี่แต่ว่าเดี๋ยวมันหลับนี่หว่า เดี๋ยวเอาตัวโล่มาป้องกันตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โห หุ่นยนต์มีเจ้าชิว Cameraman คอย support ทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้นะยืนตีตลอดเวลาได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลับแน่นอนนะ ชิวๆเลยเดี๋ยวตังเหลืออัพตัวเงินไอ้ตัวเงินตันมาแล้วแจม เดี๋ยวขออีกนิดนึงจะอัพตัวนี้ให้ตัน UFO มาแล้วอะ wave 20 UFO ออกไอ้เครื่องบินมาอีกแล้วชะลอมันชะลอมันโอ้ยเป็นไงล่ะนี่ตาย นะฮะ ตัวหุ่นยนต์นี่มี skill ในการ slow motion เจ้าพวกหัวส้วมได้นะครับ จะได้ช่วยกันตีฝั่งนู้นด้วยนะฮะตี2ทางเลยไอ้3ทางเลยนะตรงนี้ด้วยตีตรงนี้1ทางฮะตรงนี้อีก1ทางแล้วก็ตรงนี้อีก1ทาง3ทางเลยโอ้ยเป็นการวางแผนที่สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยววางตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะ วางชิดๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางหุ่นยนต์ตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวเดียวไม่น่าพอนะเพราะว่าเดี๋ยว เวฟหลังๆนี่ออกมาเป็นขบวนนะฮะออกมาเป็นพรวน น่าจะตีไม่ทัน แล้วเดี๋ยวเอาตัวโล่มาบล็อกหลังอีก1ตัวนี่โอ้โหเป็นแผนที่ดีมากแต่ว่าโดนสะเก็ดระเบิดนะครับหลับเฉย <laughs> โดนระเบิดชนเมื่อกี้นี้หลับเฉยเลยอ๋อตอนนี้เราวางตัวไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตัวมันล้นแล้วนะครับ เดี๋ยว พี่หมีปล่อยไปสักพักนึงแล้วก่อนแล้วกันนะเอาให้ถึงสักเว็บ35น่าจะไหวอยู่นะครับ ต่อจากนี้โอ้มีตังค์10,000แล้วเก็บตังค์ไว้นะครับเก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้เผื่อมีการโยกย้ายตัว wave หลังๆนี้เริ่มโหดนะพี่หมีว่าเจ้าตัวเตอร์กี้สปีกเกอร์แมนนี่ เริ่มไม่ไหวนะครับ <laughs> มันโดนตีหลับรัวๆเลยอะ่ะ เดี๋ยวเอาออกนะครับแล้วก็เอาตัวโล่มาวางตัวนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี้นะครับมันมีเจ้าพวกระเบิดพีชีพเนี่ยบินมาชนนะมันทำให้หุ่นยนต์เราหลับเราต้องเอาตัวโล่มากันตรงนี้ไว้สักตัวหนึ่งแล้วกันนะกันเหนียวตอนนี้มีแค่ตัวโล่กับตัวหุ่นยนต์แค่นั้นเองนะครับตัง 18,000แล้วเว็บ34แล้วโอ้ยมันเริ่มออกมาเยอะว่ะเฮ้ยพี่หมี ปิดสคริปต์ดีไหมอะ ปิดสคริปต์ก่อนดีกว่านะครับ เฮ้ยพี่หมีว่าทันเปิดเถอะ <laughs> โหดอยู่พี่หมีว่าโหดอยู่ได้นะเรามีตังค์เยอะนะครับถ้าเกิดมันหลุดไปก็เราโยกย้ายตัวได้นะครับเป็นแผนสำรองนะครับเรียกแผน B แผน B ถ้าแผน A ล่มก็ต้องแผน B ต่อนะครับ หยุดการโจมตีไว้ก่อนเจ้าหุ่นยนต์ slow motion อุ้ยเจ้าคอปเตอร์ตายเรียบร้อย เจอโล่ฟาดเข้าไปเอาละตอนนี้เรามีตังค์ 30,000 แล้วก็เยอะแล้วนะครับเราขายตัวเงินทิ้งได้เลยนะคิดว่านะแล้วก็เอาตัวโล่วางตรงนี้ นี่โอ้โหช่วยกันหวดอุ้ยบอส Toilet 3.0 รอดไหมไม่รอดนี่ตายหมดตอนนี้ตัวเลือด ระดับ 500,000 ขึ้นไปเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังไหวอยู่นะอันนี้เลือด 600,000 ไอเนี่ย Flashlight Rocket นะ เอื้อตายเดี๋ยวไป skip ก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันนะฮะจริงๆตัวเงินก็ไม่จะจำเป็นแล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเงินจะไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะเพราะว่าเงินเราเยอะนะครับเงินเราเหลือเยอะมากเลยอุ้ยบอส Toilet 4.0 จะตายแล้ว โหเลือด 1,300,000 ไม่เหลือนะฮะไม่เหลือซาก ตายแน่ เปิด skip ต่อได้ wave 41 แล้วนะ มาแล้วมาแล้วไอตัวระเบิดโอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหโดนเป็นซีรีส์เลยนะครับ รัวๆเลย แต่ก็ ชิวๆไม่สะทกสะท้านเฮ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะปิด skip ก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน Toxic Mutant Toilet ไอตัวนี้โหดนะปล่อยพิษ ดูมันกางแขน <laughs> ดีดีดีกางแขนเยอะๆชอบ เพราะว่าเวลามันกางแขนเนี่ยมันจะหยุดนะฮะมันจะหยุดเดิน มันทำให้เรามีเวลาลุมสกรรมได้ เราจะลุมสกรรมมันได้อย่างถนัดไอตัว Clown Toilet นะครับมันหยุดตรงนี้พี่หมีชอบมากเลยตัวเนี้ย ชอบตรงที่ว่ามันหยุดนะครับมันหยุดเดิน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดว่ะเฮ้ยหลุดไหมหลุดไหม ไม่หลุดโอ้โห อัดมันต่อต่อเลย นั่นแหละตีมัน ทุบทุบทุบนี่มา wave 44 ต่อเดี๋ยวกระทืบตัวนี้ต่อนะฮะนี่ อยู่ดีๆก็มายืนให้ยิงฟรีๆนะครับ ยืนให้ตบฟรีๆ wave 44 จะมีตัวอะไรออกมาบ้างเนี่ยอุ้ยโอ้โห Flame Tower แล้วก็ Boss Toilet 3.0 โอ้โห แต่ละตัว Soldier Rocket ออกมานะฮะไอตัวนี้ก็โหดนะ ไอตัวนี้เลือด1,000,000เราเปิด skip เลยดีไหม เปิด skip ไปเลยอย่าไปกลัวนะฮะ45แล้วใช้เวลาไป20นาทีตอนนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะจบภายใน30นาทีนะครับดูดิว่าจะได้เปล่า แหมจะผ่านเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ <laughs> เพราะว่าเริ่มตึงแล้วตอนนี้ แต่ว่าเรามีตังค์เยอะนะเราสามารถโยกย้ายตัวได้นะครับ เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนโยกย้ายตัวไหนดีเอาตัวแถวๆนี้แหละนะฮะ เผื่อจะต้องย้ายตัวไม่ตึงมากนะครับแต่ว่ามีบางช็อตให้เราได้ตื่นเต้นนะครับว่าแบบมันเกือบจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยนะ Infected นะครับ Infect Titan Speaker Man เป็นเพื่อนของเรานั่นเองแต่ว่าติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อไวรัสทำให้กลายเป็นพวก กลายเป็นเจ้าพวกสกิบิดิไปนะครับ น่าสงสารเขาจริงๆเลยเฮ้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 ยหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดโอ้โหเกือบ เฮ้ยตีมันตีมันตีนั่น เฮ้ยพี่หมีว่าหลุดชัวร์เลยเนี่ยอันนี้หลุดแน่นะฮะ เราเตรียมขายตัวเลย หลุดไหมหลุดไหมไปไหมมีสิทธิ์ UFO หลุดนะฮะ เราต้อง รีบแก้เกมนะ วางตรงนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งวางตรงนี้เลย <laughs> นี่แก้เกม <laughs> เพราะว่าเรามีตังค์เยอะนะไม่กลัว เราแก้เกมได้นะครับแล้วก็เอากลับไปที่เดิม นี่ ปั๊บเอาเปิดเว็บต่อเลย แก้เกมได้แก้เกมได้โอ้ยเลือดล้านทุกตัวเลยตอนเนี้ยไหวไหมเนี่ยอุ๊ย หลับเจ้าตัวหุ่นยนต์หลับนะฮะ ไม่เป็นไร อุ้ยบอส Toilet 4.0 มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหมาถี่เหลือเกินนะเจ้าอ่ะโอ้โห มาเป็นกองทัพนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็น กองทัพ military toilet นะฮะตายแน่ เจ้าพวกโล่ สู้เขานะ อุ้ยไอตัวนี้มาไอตัวนี้มาไอตัว speed นะฮะ มันเดินเร็วมันเดินเร็วแต่ว่ามันจะมาเสียเวลากับเราตรงนี้นะครับ <laughs> ตาย อุ้ยโอ้โห บอสมาอีกเพียบเลย แว่นเขาเท่จังเลยอ่ะพี่หมีอยากได้แว่นนี้จังเลยเฮ้ยพี่หมีว่าผ่านว่า มีสิทธิ์นะฮะ มีสิทธิ์ผ่านแล้วเนี่ยอ่ะเปิดเว็บเลย48 24 นาทีแล้ว เฮ้ยเวลาไม่ขี้เหร่นะครับเวลาไม่ขี้เหร่เลยนะ สำหรับโหมด Nightmare ยากที่สุดนะครับสบายๆเลยพี่หมีเอาตัวนี้มาช่วยตรงนี้ดีกว่านะครับ มาช่วยกันตี ตังเราเยอะเฮ้ยมันตีอะไรอ่ะ มันตีอะไรอ่ะ ยังไม่มีตัวมาตรงนี้เลยมันตีอะไรอ่ะอุ้ยผีหลอก <laughs> อุ้ยโอ้โห ไอตัวนี้ออกมาเนี่ย Ultra Laser Toilet นะครับโอ้โหดูปืนมันดิ ปืนเลเซอร์มันเยอะมากเลยมีเป็น10เลยกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โห ปืนเลเซอร์11กระบอกยิงทีขี้แตกเลยเนี่ยแต่ว่า ชิล Cameraman บอกโอ้ยสิวๆนะฮะแค่นี้ชิวๆ wave 49 แล้วโอ้โห Massive Massive Buzzsaw Oven พี่โอเว่นของเราออกมาแล้วนะครับเลือด 1,800,000 พร้อมกับบอส Toilet 4.0 เลือดอีก 1,600,000 โอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยโอ้ยตังเยอะเอาไปตีตรงนี้ก่อนเลย <laughs> ตัดกำลังนะฮะเขาเรียกว่าตัดกำลังเดี๋ยวเอามาบล็อกตัวระเบิดตรงนี้ตัวหนึ่งก่อน มาบล็อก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 ไว้ ดึงกลับ เอาไว้ตรงนี้ ไอ้ ช่วยกันหวด หวดไปหวดไปหวดไปเราไม่ต้องกังวลกับเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่า ต่อให้มันเลือดเยอะนะครับแต่ว่ามันชอบแวะนะครับแล้วก็เดินช้าด้วยมันเลยทำให้เรามีเวลาลุมสกรรม นานพอสมควรนะครับ มันก็จะซีมองเท่งพอดีนะฮะเลือด1,800,000ไงเห็นไหมมันแวะนะฮะมันชอบแวะ <laughs> มันชอบแวะนะแวะอีกแล้วมันแวะ 2-3 รอบเลยนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแวะอีกนะครับ จะหลุดไหมเนี่ยโห เร็วเลือดอีก 700,000 แวะอีกแล้วเยี่ยมมากนะฮะ <laughs> ตายห่าเพราะแวะ <laughs> นี่แหละผู้มัวแวะนะฮะมัวแต่แวะอยู่นั่นแหละมา wave สุดท้าย50โอ้โห มาเลยพี่หมีโยกตัวเอามาตีตรงนี้ก่อน ช่วยกันลุมนะฮะ ตังเยอะไม่เป็นไร ปับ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 นี่ เปิดก่อนได้เปรียบนะขอบอกเลยว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ วิชวิโอ้โห Flying Quad Basalt Toilet มี จาน อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหมีจาน4อัน นะจานเลื่อยฮะ4อัน ตบมันตบมันตบมันเร็วตบมันเร็วมาแล้ว Scientist Toilet บอสของเราเลือด2.5 ล้านตายอย่างเขียดแน่นอนโยกตัวหน่อยเดี๋ยวตีไม่ทัน แล้วก็ตรงนี้ ปับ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  ย้ายมา ขอกำลังเสริม ชิลคาเมล่าแมน ตบมันเลยเลือดลดทุบวบ โอ้โหโหดชิบเป่งนะครับพี่หมีบอกเลยว่าโคตรโหดตัวนี้ ชิลคาเมล่าแมน โกงมากไอตัวนี้แวะนี่เป็นไงมันแวะอีกแล้วนะ <laughs> ชอบตอนมันแวะมากลุมมันลุมมันลุมมันเร็วบอสกำลังจะมาเลือด2 ล้าน ไม่รู้ทันเปล่า30 นาทีแล้วบอสมาแล้ว ตบมันเร็ว ตบมันตบมันบอสมันเดินช้าอยู่แล้วนะครับขายหุ่นยนต์ แล้วก็เอาพี่โล่มาแทน ขายหุ่นยนต์อีก วางโล่บอสจะตายแล้ว ตายซะ เรียบร้อย map Toilet City โหมด Nightmare นะครับใช้เวลาไป30 นาทีเป็นยังไงกันบ้างครับความโหดของเจ้า Chill Cameraman ตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับพี่หมีบอกเลยว่า เอาไปลงโหมด Nightmare นี่แบบโซโลคนเดียวชิวๆเลยนะแถมเวลาก็ไม่ขี้เหร่นะครับใช้เวลาไปแค่30 นาทีแค่นั้นเองนะครับวาง unit ดีๆเป๊ะๆเนี่ยพี่หมีว่าอาจจะ ล่นระยะเวลาเร็วลงกว่านี้ได้นะครับอาจจะเหลือสัก25 นาทีนะโหเวลาไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับการฟาร์มโหมด Nightmare นะครับผมเอาละแล้วเดี๋ยวภารกิจต่อไปพี่หมีจะลองเอาตัว Chill Cameraman ตัวนี้ไปลงใน map Turkey Town นะครับ map ไก่งวงนะแต่ว่าขอเป็นคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่หมีด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของพี่หมีแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย